คุณออฟครับเอกสาร Tm6 ก็คือตม.6 สำหรับต่างชาติ เราต้องปริ้นออกมากรอกก่อนไหมคะ หรือเจ้าหน้าที่เขาจะแจกให้เราเอง เอกสารตัวนี้เขาจะแจกตอนที่อยู่บนเครื่องบินนะครับ แต่มีข่าวว่ายกเลิกไปแล้วไม่ใช่หรือ แสดงว่ายังไม่ได้ยกเลิกนี่ <laughs> ไม่ ก็มีคนมาตอบว่าบนเครื่องแจกใบขาเข้าไทยให้ค่ะ Tm6 น่าจะทุกสายการบิน ก็คือยังใช้อยู่นะครับ กรอกสั้นๆเองไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็คือเป็นใบที่ชาวต่างชาติจะต้องยื่นให้ตม.ตอนที่ผ่านตม.อันนี้เรื่องพาสปอร์ต พาสปอร์ตหมดอายุมกราปีหน้า แต่จะเดินทางธันวาทำไงดีใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดพาสปอร์ตยังมีอายุเหลืออยู่แม้จะนิดเดียวก็ตาม ก็ถือว่าขอ Thailand Pass ในฐานะที่เป็นคนไทยได้ แต่ถ้าพาสปอร์ตหมดอายุแล้ว ก็ใช้ไม่ได้ ก็ต้องเข้าในฐานะคนต่างชาติ ก็ใครพาสปอร์ตใกล้หมดอายุแล้วก็รีบๆเข้ามา แล้วก็ต่อพาสปอร์ตที่อยู่ในไทยอ่ะแป๊บเดียว <laughs> ไม่นานแต่ว่าได้ยินว่าถ้าต่อพาสปอร์ตกับสถานทูตไทยในต่างประเทศน่ะรอคิวนานมาก จะเดินทาง 20-27 ธันวาคม จะเดินทางไปต่างประเทศ อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ได้ไป เราควรเข้าไปกรอก Thailand Pass ช่วงไหนคะ อันนี้คือปัญหาสำหรับคนไปสั้นนะครับ เพราะว่าจะต้องขอ Thailand Pass ตั้งแต่ตัวเองยังไม่ออกจากประเทศไทยเลย คำแนะนำก็ประมาณว่าขอล่วงหน้าสัก2อาทิตย์ก็ได้ ถ้าล่วงหน้าแค่7วันก็อาจจะลุ้นหัวใจวายนิดนึง